กองทัพต้องเดินด้วยท้อง วันนี้จะแก๋งวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องเจ้า อันนี้พริกแก๋ง พริกแก๋งตี้เฮาใส่ลาบ ใส่แก๋งเนื้อ แก๋งอะหยังเนี่ย บ้านเฮาอะ พริกแก๋งแก๋งแคนี่แหละเนาะ สมศรีก็เอามาจาก FC ส่งมาให้จากพะเยานะคะ เฮาก็ไปผัดน้ำมันหื้อมันหอม เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปเจ้า แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปต้ม สูตรใผสูตรมันเน่อ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ใส่ชูรส รสดีนิดนึง แค่นั้นแหละเจ้า ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก มีพริกแก๋งนี่มันก็ดีไปอย่างแหละเนาะ เฮาบ่ต้องมานั่งตำ เสร็จแล้วก็ใส่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องกระป๋องนี่ ถ้าเป๋นเงินไทยก็ 50 บาทเจ้า ถ้าเป๋นเงินประเทศนอกก็ 10 โครน เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ไปกิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ง่ายๆ ถ้าใส่ปลาแห้งก็ลำดีนะ มากิ๋นข้าว แก๋งวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง <laughs> บ่ได้กิ๋นเมินละ อยาก อยาก วันนี้เราไม่มีข้าวเหนียวนะคะ เรามีแต่ข้าวสวย น้ำพริกแก๋งพะเยา เหมาะ ลำ ข้าวสวยเจ้า ไม่อร่อยเลย กิ๋นข้าวสวย มันได้มาข้าว ไม่ได้แช่ข้าวเหนียวนะคะ เหมาะ บ้านเราเรียกยำวุ้นเส้นนะคะ ยำวุ้นใส่ปลากระป๋อง บางตี้เปิ้นก็แก๋งวุ้นใส่ปลากระป๋องเนาะ ใส่ป๋าแห้ง ใส่เหมาะ มันบ่มีป๋าแห้ง มันได้ซื้อมาวันนั้นน่ะ